กล้องนี้สไตล์หนูค่ะ
กล้องนี้สไตล์เมย์ค่ะ กล้องนี้สไตล์คะแนนค่ะ
กล้องนี้สไตล์แป้งค่ะ
ตัวเนี้ยสไตล์ผม
กล้องนี้สไตล์โบนัสค่ะ
แล้วกล้องตัวไหนสไตล์คุณ
มาค้นหากล้องคู่ใจในสไตล์ที่เป็นคุณ
กับงาน Photo Hitech 2013
ที่ศูนย์การค้า Fashion Island รามอินทรากม. 10 29 มีนาคม ถึง 8 เมษายน 2556 กับงานกล้องหลากหลายแบรนด์ดังที่ยกมารวมไว้ในที่เดียว 29 มีนาคม ถึง 8 เมษายน 2556
กับงาน Photo Hitech 2013
เทคโนโลยีกล้องที่มีสไตล์ แล้วพบกันนะคะ